将拿光拜拜佛，
วันนี้ก็พาเพื่อนมาเที่ยวเขาใหญ่
拜完以后，邀请你们过来旁边一起做心善，写金片就叫信龙婆ทวด这个龙婆ทวด 他们有建成好，
หลายแห่งนะครับ เลยแวะมานมัสการหลวงพ่อทวด เขาใหญ่นะครับ องค์ใหญ่ที่สุดในโลก
邀请你们大家一起过来做大的心善，做心善写金片就叫信龙婆ทวด了，我们会有佛台送给你们带回去保护平安。
ก็ใหญ่จริง ผมมาครั้งที่สอง มีเพื่อนมาจากภาคใต้ ก็ ที่เป็นอาจารย์
这个心善很大的心善。
สอนอดีตสอนที่สาธิตเกษตร
1 月25号，我们要拿金片拿去用做心，放在这个นะคะพิธีเททองร่วมหล่อหัวใจก็จะจัดวันที่ 25 มกราคมต้นปีพศ
ผ่านมาในซุ้มก็เลยได้ความคิด จะมีปลูก
2563 นะคะ โชคดี
ดอกไม้
มีโอกาส มีบุญวาสนาแล้วก็เรียนเชิญมาร่วมบุญร่วมกันนะคะ
อัญชัน สีม่วง แล้วก็น้ำเต้า
ท่านใดที่มาร่วมบุญเป็นเจ้าภาพเขียนแผ่นทองหล่อหัวใจหลวงพ่อทวดในวันนี้
ได้ไอเดียเดี๋ยวไปปลูก ต่อ
เราก็จะมีพระมีตะกรุดมอบให้กับท่านเก็บไว้บูชาเป็นที่ระลึกพร้อมตะกรุดมหามงคล
บ้านหญ้าคา บ้านจากหญ้าจาก บ้านไม้ไผ่ สวยมาก ออกไอเดียนะครับ ไม้ไผ่ลำใหญ่ เป็นไอเดียบ้านไม้ไผ่ น่าสนใจ เดี๋ยวจะเอาไปทำที่สวน ใช้จาก ในหญ้าคา
ด้านนี้ได้เลยนะคะร่วมบุญใหญ่เขียนเป็นทองหล่อหัวใจค่ะ แจ้งวันที่และเดือนเกิดได้เลยนะคะ เกิดวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรคะ ร่วมบุญใหญ่เขียนแผ่นทองหล่อหัวใจก็บูชาแผ่นทอง100 บาทนะคะแผ่นทองนี้เราก็จะนำไปหล่อหัวใจวันที่ 5 มกราคมต้นปีหน้าค่ะก็แจ้งวันที่บุญวาสนาแล้วก็เรียนเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่านมาร่วมกันทำบุญเป็นเจ้าภาพร่วมเขียนแผ่นทองร่วมหล่อหัวใจเพื่อที่จะนำหัวใจนี้ไปบรรจุเอาไว้ในองค์พระหลวงพ่อทวดองค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก